ดวงชาวราศีพิจิกในเดือนมกราคม 2569 นะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ในเดือนนี้คุณได้อิทธิพลของเดอะสตาร์เป็นไพ่เจ้าชะตาเนาะ ก็เรียกว่ามีความโดดเด่นนะคะ บางคนนี่เรียกว่ามีชื่อเสียงโด่งดังนะคะทำงานที่เกี่ยวข้องกับแวดวงบันเทิงได้นะคะ เกี่ยวข้องกับความสวยความงามก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือทำงานเนาะก็เรียกว่าธุรกิจกิจการงานเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นกันเลยทีเดียวนะคะ ในเดือนนี้แต่เดอะสตาร์เนี่ยเรียกว่าอาจจะอยู่ในช่วงของการหยุดพัก คิดทบทวนเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่าง อยู่ในช่วงของการเริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ก็ได้ด้วยนะ ในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกนะ เรียกว่าให้เร็วให้ไวนะ ในเรื่องของงานนะคะ งานอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ความเร็วนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับรถยวดยานพาหนะนะคะ หรือว่าใครมีความคิดมีไอเดียเนาะสิ่งต่างๆ เริ่มต้นแล้วลงมือทำเลยนะ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ช้าไม่ได้นะคะ ในเดือนนี้คุณจะทำอะไรแบบเรื่อยเฉยเอื่อยไม่ได้นะคะ เรียกว่าต้องเพิ่มสปิริตให้กับตัวเองนะคะ เพิ่มความขยันนะคะ ต้องลุยต้องสู้อย่างเดียวนะ การงานจึงจะประสบความสำเร็จได้นะคะ ไม่มีอะไรที่ได้มาแบบง่ายดายนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ยังคงอยู่กับคำว่าต้องลุยต้องสู้นะคะ ต้องแข่งขันนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ถอยนะ คุณไม่ท้อนะคะ โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จ หรือว่ามีความมั่นคงเนี่ยมันค่อนข้างจะมีมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกว่าต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ พฤติกรรมนะคะของตัวเอง เปลี่ยนแปลงรูปแบบในเรื่องของงานนะคะ มองหาแนวคิดใหม่ๆนะคะ หรือว่าเรียกว่า product ใหม่ๆนะคะ มุมมองใหม่ๆเข้ามานะคะ เพราะว่าในเดือนนี้เป็นอีกหนึ่งเดือนเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นในเรื่องของคำว่าการแข่งขันนะคะเข้ามา เพราะฉะนั้นนะคะก็เรียกว่าย่ำอยู่กับที่ไม่ได้ทำอะไรในรูปแบบซ้ำๆเดิมๆไม่ได้อีกแล้วนะคะ เรียกว่าในเดือนนี้บางคนเนาะอาจจะมีงานด่วนงานเร่งเข้ามาด้วยนะคะ มีการเดินทางแบบกระทันหันเกิดขึ้น แต่ถามว่าถ้าในเดือนนี้ถ้ามีการเดินทางยังมองว่ายังเป็นการเดินทางที่อาจจะไม่ได้ไกลนะ บางคนเดินทางไปทำงานเดินทางออกต่างจังหวัด หรืออาจจะเดินทางไปติดต่องานมากกว่างานประชุมงานอบรมนะคะหรือว่าเรียกว่าเป็นงานอาจจะแบบต้องลงพื้นที่นะคะ อาจจะไม่ได้งานที่แบบอยู่ในออฟฟิศนะคะ หรือว่าอยู่กับที่เดิมเลยทีเดียว มันมีในเรื่องของการขับเคลื่อนนะคะ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่ไม่ว่าจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงใดๆชาวราศีพิจิกนะคะ เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงในเดือนนี้ทรงดวงคุณนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ ถือว่าการเงินโดดเด่นนะคะ แต่เดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีพิจิกต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะ เพราะว่ามันมีคำว่าเงินทองรั่วไหลออกไปนะคะ มันมีความฟุ่มเฟือยเข้ามา บางคนการเงินอาจจะหมดไปกับการต่อเติมนะคะ บ้าน ธุรกิจกิจการร้านค้านะคะหรือบางคนอาจจะซื้อของเข้าบ้านเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ใหม่ทำนู่นทำนี่ใหม่นะคะระวังงบประมาณจะบานปลาย วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะเรียกว่าต้องรอบคอบนิดนึงนะอย่าโมแต่ฟุ่มเฟ้อกับเดือนนี้เดือนเดียวนะคะในเรื่องของการเงินจะใช้จ่ายอะไรคิดหน้าคิดหลังมีระเบียบวินัยในเรื่องของการออมนะคะหรือว่าการเก็บเงินด้วยนะเพราะชาวราศีพิจิกคุณเป็นคนเก่งนะคุณเป็นคนขยันคุณหาเงินได้เยอะนะคะแต่มันเป็นในลักษณะของคำว่าได้มาแล้วหมุนไปผ่านไปมากกว่าเพราะฉะนั้นนะคะก็เรียกว่าต้องรู้จักเก็บประหยัดอดออมบ้างแล้วนะคะในช่วงเดือนนี้หรือว่าในช่วงเริ่มต้นนะคะปี 2569เนี่ยนะคะเรียกว่าคุณต้องมีระเบียบวินัยในเรื่องของการเงินหรือในเรื่องของหนี้สินเนี่ยนะคะก็ต้องเรียกว่าต้องมีระเบียบวินัยในการที่จะเคลียร์หนี้เคลียร์สินนิดนึงนะคะส่วนในเรื่องของความรักถือว่าในเดือนนี้เป็นความรักที่ดีนะไม่ได้แย่นะคะเรียกว่ามีการเอาใจกันนะคะเอาอกเอาใจกันรับฟังนะคะเรื่องราวของกันและกันมากขึ้นหรือคู่ไหนที่บอกว่ามีปัญหากันนะเรียกว่าพยายามทำความเข้าใจนะคะพูดคุยกันใจเขาใจเรานะคะอันนี้เรียกว่าต้องพินิจพิจารณาให้มากๆนะชาวราศีพิจิกอย่าทำอะไรที่แบบเอาแต่ใจตัวเองนะคะเอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นหลักนะคะมันจะทำให้ความรักเนี่ยเรียกว่าไปต่อได้ลำบากหรือใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยก็ต้องระมัดระวังคู่รักคู่ครองนะคะอาจจะจับได้ด้วยนะแต่ถือว่าโดยภาพรวมในเรื่องของความรักชาวราศีพิจิกนะคะตำแหน่งครอบครัวไม่ได้แย่นะคะใครที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็พยายามหาเวลาให้กับครอบครัวให้กับคนรักบ้างนะคะมองหากิจกรรมทำร่วมกันแต่คู่ไหนที่อยู่ห่างไกลกันเนี่ยต้องพยายามติดต่อกันไม่ขาดนะเพราะว่ามันจะมีความหึงหวงความระแวงเกิดขึ้นนั่นเองนะคะส่วนคนโสดนะคะในเดือนนี้ยังถือว่าอยู่ในโหมดของคำว่าโสดอยู่นะแต่ก็โสดแบบไม่ได้เงียบเหงานะคะโสดแบบมีคนเข้ามาคุย โสดแบบมีคนเข้ามาทำให้ใจเต้นเร็วนะคะทำให้ตื่นเต้นเป็นพักๆนะแต่พอผ่านไปมันก็จะคลายเนาะเรียกว่าโสดแบบมีคนคุยก็แล้วกันนะคะโสดแบบสวยเลือกได้หล่อเลือกได้เพราะว่าในเดือนนี้ชาวราศีพิจิกนะคุณจะหันมาดูแลนะคะหัวใจตัวเองมากขึ้นนะคะหันมาเรียกว่าให้ความสำคัญนะคะกับตัวเองมากขึ้นบางคนลุกขึ้นมาแต่งเสริมเติมสวยสร้างบุคลิกภาพใหม่ให้กับตัวเองอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะเรียกว่าเป็นการเสริมโงเ่เฮงให้กับร่างกายนะคะ สุขภาพชาวราศีพิจิกในเดือนนี้จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับข้อเข่าข้อเท้านะคะปวดข้อเข่านะคะหรือว่าบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกกระดูกนะคะกระดูกหัวเข่า ถ้าอุบัติเหตุเนี่ยถือว่าอาจจะมีการฟกช้ำดำเขียวเกิดขึ้นอยู่บ้างบางคนแบบเดินนะคะไม่ได้มองเท้านะคะหรือขับรถนะคะก็เรียกว่าระมัดระวังนะคะอย่าขับรถเร็วจนเกินไปเรียกว่าใจเย็นๆนิดนึงนะคะ แต่ถ้ามีอุบัติเหตุก็อาจจะเรียกว่าไม่ได้ร้ายแรงจนเกินไปนะคะแต่มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับข้อเข่านะคะช่วงขาช่วงเอวลงไปนะชาวราศีพิจิกนะคะเรียกว่าจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกกระดูกบางคนเนาะเรียกว่ากระดูกไม่ค่อยแข็งแรงกระดูกเสื่อมนะคะหรือบางคนอาจจะอายุยังไม่ได้เยอะแต่มีปัญหาในเรื่องของหัวเข่าก็ได้ด้วยเช่นกันนะอย่ามองว่าคนอายุเยอะเท่านั้นนะคะถึงจะมีปัญหาในเรื่องของหัวเข่านะคะชาวราศีพิจิกในเดือนนี้นะถ้าจะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเด็กนะคะเด็กพิการเด็กกำพร้าเด็กยากไร้นะคะหรือทำบุญที่เกี่ยวข้องที่แบบซื้อแพมเพิร์สเนาะไปบริจาคตามโรงพยาบาลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะซื้อแพมเพิร์สซื้อนมอะไรพวกเนี้ยนะคะไปบริจาคตามโรงพยาบาลนะคะก็เรียกว่าจะเป็นการส่งเสริมดวงให้กับชาวราศีพิจิกด้วยนะคะแล้วเดือนนี้แต่งตัวนะคะแต่งตัวให้สวยให้ดูดีนะคะเปลี่ยนบุคลิกของตัวเองนะคะให้ดูสดใสให้ดูสง่านะคะมันก็จะเป็นการเพิ่มโหงวเฮ้งนะคะที่ดีให้กับชาวราศีพิจิกด้วยนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากความฝันตัวเลขจากบ้านเลขที่นะหรือว่าเลขหน้าไพ่เลขประจำเดือนนี้ของชาวราศีพิจิกนะคะเด่นๆเลยมีเลข7มีเลข1มีเลข4และเลข6นะคะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงนะคะของชาวราศีพิจิกในเดือนมกราคม 2569 ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ